ถือกระบอง ตีหมา
มันเขียนให้ชัดเจนงี้ก็ดี
อะไร
หยุดทุกวันจันทร์ ร้านไอ้วิน ต้องเอาสุขภาพแล้วเจ๊ ไม่ไหว บอกดีแล้ว เจ๊ก็อยากทำเหมือนกันนี่
อาทิตย์หนึ่งหยุดวันหนึ่งอะไรเงี้ย มันก็จะ มีเวลา
ไม่งั้นเราก็ร่างกายเราก็แย่
รีแลกซ์เว้ย <coughs> มันไม่เสถียรไง มันสำคัญว่าเราไม่ได้ ร้านเรามันไม่เสถียรลูกน้องสักทีอะไรเงี้ย เสถียรเรื่องระบบ คือยังไม่เป็นรูปทรงอะ บอกสรุปง่ายๆเขาบอกว่า
ก็เหมือนกันแหละของไอ้วินก็เข้าออกเข้าออก
ร้าน นี่
เนี่ยต้นสมออ่ะไอ้ต้นมะขามป้อม
มีเขามีอะไรวะ ใบเล็กๆอะ
อยากได้ไปสอยเอามีไหม
มันมีงานอะไร ไม่มีอะไรเลย
<laughs> ก็พรุ่งนี้ไงกฐิน ลงทาน มีลงทานด้วยนะ
นี่คุณแม่ไปอยู่โน่นแล้วมั้ง
นะคงไปช่วยเขาอยู่นั่น